สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ มื้อนี้เฮาอยู่ไสบ่าวสกล
อยู่อุบล
อยู่อุบล
งานกาชาด
ราชธานีเนาะ อยู่งานกาชาด อยู่อุบลราชธานีพี่น้องเอ้ย พี่ไซพาเฮามางานกาชาดเนาะ
แม่น มาแต่กินข้าวเฮือน
ไปเบิ่งไผเกาะ ไปเบิ่งไผ
ไหมไทย
ลูกแพรไหมไทย
เออ
พี่น้องเอ้ย
บ่ได้เห็นดอก
ครั้งแรกของบ่าวเอง บ่เห็นบ่
มันคนต้องหลายเลยนะ
เห็นบ่
คนเยอะ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวมาถือให้ ไปยังครับ
โอเค
เก็บบ่ครับ
เก็บค่ะ
เวลาออกเลยครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับ
โอ้ บ่าวเอพูดไทยชัดนะ
ฮะ
พูดไทยชัด
ผมเป็นต่างลาวครับ
ไปเถอะ
เอาบ่
พี่ชัย
พี่ชัยครับ
ถอนนาฬิกาให้ผมหน่อย
อะไรนะ
นาฬิกา
ถอยนาฬิกา
ครับ
60 บาท
อายเมื่อยเอา
60 บาท
ไม่ ผมชอบสีเด่นๆ นะ สีรุ่ง
ๆ เดี๋ยวผมถือให้ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ใส่ลูกแพะนะ ไปเบิ่งลูกแพะไป
นี่ก็เขาเปิด 24 ชั่วโมง
กลับไปกินเบียร์อยู่
เออเนาะ นะ ป้า มื้อนี้ขอบใจบ่าวสุกเนาะ มื้อนี้เป็นเจ้าภาพเนาะ มื้อนี้จับมือกันมา จับมือกัน โอเค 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 มื้อนี้จับมือกัน บ่าวสุกจ่ายมื้อนี้
ได้
วู้
ได้ เอาคุกกี้
ดูดีว่ะ ดูดีขึ้นเนาะ หล่อขึ้นเนาะ เนาะพี่เนาะ ได้ป่ะพี่
ครับ
คันว่าเอเมาแล้วก็ดูดีขึ้นเนาะ
โอ้ มื้อนี้บ่าวสกลจ่ายเนาะ โอเค จับมือกัน โอเค โอเค
บ่เป็นหยัง
No comment ยัง no comment Thank you so much <laughs> ได้บ่ มีเงินหา
ปกติเจ้าเศร้าเว้า ก็มาหมดปกติเจ้าแต่เนี่ย
ตอนนี้เชิญนั่งนะคะ กางบัตรกางเบอร์ได้เลยค่ะ
เหมือน
แวะได้เลยนะคะ รอบนี้
เหมือนงานบุญที่ลาว
ได้
โอ้ย ไป ไป ให้เราเองจ่าย เอาเงินมาไหมครับ
เลือกกันได้ทั้งร้าน ตุ๊กตาทางร้าน เรามีมากมายหลากหลายให้เลือก สีสวยสดใส เลือกได้ทั้งร้าน เพียงแค่ปาโป่งแตก 3 ดอก 20 บาท 3 ดอก 20 บาท เลือกเอาไปเลยครับ เกมปาโป่ง 3 ดอก 20 บาท 3 ดอก 20 บาท เลือกได้ทั้งร้าน กับเกมความสุขสนุกสนาน ลุ้นรับรางวัลกันไปเลย เกมปาโป่ง 3 ดอก 20 บาท 3 ดอก 20 บาท เชิญเลยครับ
หมายเลข 2 หมายเลข 11 ไปต่อที่หมายเลขตัวต่อไป หมายเลข 6
คุณหนู คุณน้องจ๋า ที่เดินไปเดินมา แวะเวียนเรียนเชิญ
นะคะ นั่งรอด้านหน้าได้เลยนะคะ แจกตัวใหญ่เลยนะ รอบนี้นะ
3 ดอก
แจกตัวใหญ่ค่ะคุณพี่
เลือกกันได้ทั้งร้าน
ไปต่อที่หมายเลขตัวต่อไป
เรามีมากมายหลากหลายให้เลือก สีสวยสดใส เลือกได้ทั้งร้าน
ไป
เพียงแค่ปาโป่งแตก 3 ดอก
หมายเลข 21
3 ดอก
ไปบึงป่าเลย
เจ้าเสื้ออ้ายนี่มาเฮ็ดบาทหนึ่งนะ
พี่ 3 ดอก
บ่แตกกระจาย
20
คันบ่แตก คันแตกนี่สิจ่าย
จ่าย
สนุก
หมายเลข 3
ลุ้น
หกแก้ว
รางวัลกันไปเลย
โอ้ หกแก้วเลยเว้ย
3 ดอก
20 บาท
3 ดอก
ไป
เยี่ยม เยี่ยม โอ้ จะเปลี่ยน จะเปลี่ยน บ่ บ่เปลี่ยน บ่ บ่เปลี่ยน ไป รีวิวไป 3 ดอก
แล้วก็บิงโก ขอตรวจเช็คนะคะ
สนุกกว่านี้เนาะ
7 16 3 ตามด้วยหมายเลข 15 ท่านที่สองแถวไหนคะ หมายเลข 6 หมายเลข 2 หมายเลข 3 ตามด้วยหมายเลข 15 ถูกต้องค่ะ สองท่านนะคะ เคลียร์รางวัล
หกขวด คลิปนี้ขอโทษขออภัยนะพี่น้อง อาจสิลืมซะได้
เลยครับ คุณหนู คุณน้อง
บ่น้อยหนึ่งอะ หลายโพด
ไปเดินมา แวะเวียนเรียนเชิญมาปาโป่งกัน 3 ดอก 20 บาท 3 ดอก 20 บาท เลือกกันได้ทั้งร้าน ตุ๊กตาทางร้านเรามีมากมายหลากหลายให้เลือก สีสวยสดใส เลือกได้ทั้งร้าน เพียงแค่ปาโป่ง
ลูกนี่หกแก้ว
3 ดอก 20 บาท 3 ดอก 20 บาท เลือกเอาไปเลยครับ เกมปาโป่ง 3 ดอก 20 บาท 3 ดอก 20 บาท เลือกได้ทั้งร้าน กับเกมความสุขสนุกสนาน ลุ้นรับรางวัลกันไปเลย เกมปาโป่ง
เยี่ยม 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 เยี่ยม
20 บาท 3 ดอก 20 บาท
บ่าวลาวเพราะมากเลย
คนลาวเนาะ
ไป บ่าวเอมาเอาเลยพี่น้อง บ่ต้องถือสากันเนาะ
เชิญเลยครับ คุณหนู คุณน้อง
ມາທີ່ກະເປົາຂ້ອຍ ຢູ່ໃສກະເປົາຂ້ອຍ? ໂອ້ ມີເງິນ 20 ບາດໄດ໋ນີ້.
ເອີ ຖືໄວ້ໃຫ້ ຢ້ານກະເປົາເສຍ ບໍ່ໄດ້ເສຍດາຍເງິນດອກ.
ผมมีเงิน 20 บาทครับ
ผมเสียดายกระเป๋าตังค์ของคุณ
อ๋อ นี่ 100 เหรียญครับ
โอเคครับ
โอเค
ເອົາທີ່ນີ້ກໍໄດ້ຄັບ.
ກະເປົາຜົມຢູ່ໃສແລ້ວຄັບ? 190 190. ບ່າວສຸກໄມ່ຕໍ່ເລີຍ.
ຂອບຄຸນຄັບ.
ບ່າວສຸກລວຍເກີນ.
1 บาท เราจะซื้ออะไร
Sorry ຄັບ Sorry.
ເຕະເຂົາເຈົ້າໄປເລີຍຫາມັນນີ້.
ມັນມີແຜ່ນເດັກເນາະ ບ້ານເຮົາບໍ່ມີເນາະ.
ເອີ ເຂົາເຈົ້າ ເຈົ້າຂອງງານເຂົາເຈົ້າຈັດເດ້. ໂທຫາເຂົາເຈົ້າກ່ອນ.
ເອົາໂທລະສັບເຈົ້າໂທ. ນີ້ໄປທາງນີ້ໄປ.
ໃຜມີເນັດ ໄອ້ຄົນມີເນັດຢູ່ແຕ່ວ່າ
ມີ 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 ໄປທາງນີ້. ເອົາລະພີ່ນ້ອງ ຕັດພາບມາຕອນແລງໆເນາະ ບ່າວເອກໍໄດ້ພັກຜ່ອນ ອາບນ້ຳອາບໃນ ແລ້ວກະໄດ້ລົງໄປຫຼິ້ນເຊັນທຣັນເນາະພີ່ນ້ອງ ໄປຍ່າງຫຼິ້ນກັບພີ່ໄຊກັບບ່າວສາກົນເນາະ ສາມຄົນ ເພາະວ່າທາງບ່າວສຸກເພິ່ນກໍຍັງພັກຜ່ອນຢູ່ເນາະ. ຕອນນີ້ກໍຄ່ຳແລ້ວພີ່ນ້ອງ ປະມານ 5 ໂມງ 6 ໂມງແລ້ວເນາະ. ດຽວຖ້າປະມານ 7 ໂມງ ຫຼືວ່າທຸ່ມໜຶ່ງເນາະ ທາງຝັ່ງໄທເອີ້ນ ບ່າວເອຊິລົງໄປຫຼິ້ນເດີ່ນຢູ່ສຸນີແກນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ລຸ່ມນີ້ເນາະ ເພາະວ່າຊິໄປຍ່າງເບິ່ງເຄື່ອງຂອງ ແລ້ວກະຊື້ໃບເມືອໃຫ້ຕ້ອນແມ່ ຕ້ອນນ້ອງ ຕ້ອນຫຼານເນາະພີ່ນ້ອງ. ເພາະວ່າຢູ່ເຊັນທຣັນມັນແພງຫຼາຍວ່າ ມີແຕ່ໂຕລະພັນ ໂຕ 2000. <coughs> ນີ້ກະທີໃດລະວະ ທີ 30 ແລ້ວບໍ່ 30 ເນາະ. ມື້ແລງເຮົາຊິໄປຕາວັນແດງພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍເລີຍວ່າກະກຽມເນາະ ສາກແບັດໄວ້ <laughs> ຊິໄປຕາວັນແດງ ຫຼາຍຄົນເຕີບເດ້ມື້ແລງນີ້. ຄືນນີ້ກໍໄປກິນເຂົ້າຢູ່ເຮືອນພີ່ເກມເນາະ ໄປກິນເຂົ້າ ແລ້ວກໍໄປສັງສັນໜ້ອຍໜຶ່ງ ເມົາແລ້ວມາເອກໍມານອນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຂອບມຸກຂອບໃຈພີ່ໄຊຫັ້ນແຫຼະເນາະ ທີ່ດູແລເທກແຄ ແລ້ວກໍດູແລເຮົາຢ່າງດີນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປາດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ວິວໂຄດງາມອີ່ຫຼີເນາະ ວິວຢູ່ອຸບົນພີ່ນ້ອງ ຂະໜາດວ່າໃກ້ລາວເລີຍນີ້ເນາະ ມັນຍັງໃຫຍ່ ມັນອັນນີ້ອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົ້າ ອີຫຍັງອັນນະ ເຮືອນບໍ່? ໂອ້ ໜ້າຈະເປັນບ້ານຈັດສັນພີ່ນ້ອງ ພາກນັ້ນເນາະ ມັນງາມອີ່ຫຼີວ່າ.
ພັດທະນາຫຼາຍແຮງ <laughs> ຢາກໃຫ້ລາວເຮົາເປັນແບບນີ້ເດ້ເນາະ. ຂະໜາດປາກເຊຍັງໄດ້ສ່ຳເດີ່ນຂອງຊູນີແກນໂຕນີ້ນີ້. ດຽວມື້ແລງເຮົາຊິລົງໄປຍ່າງຢູ່ນີ້ເນາະ ຢູ່ໃນເດີ່ນໂຕນີ້ນະພີ່ນ້ອງ ໄປເບິ່ງເຄື່ອງຂອງ ແລ້ວກະໄປເບິ່ງເກີບເນາະ ເພາະເກີບບ່າວເອຂາດແລ້ວໂຕນະ ເຫຼືອແຕ່ເກີບຄູ່ດຽວ. ຄັກອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ລົດຄົນຫຼາຍແຮງ. ເຮົາຢູ່ທາງນັ້ນ ເຮົາຢູ່ເບື້ອງນັ້ນ ບ່າວເອມາຕອນຢູ່ຝັ່ງນັ້ນ ມາຢູ່ທາງສຸດພີ້ບາດນີ້ ໄປເປີດໂລກ ເປີດມຸມມອງໃໝ່ໆ. ໂອ້ຍ ຄັກອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວມື້ແລງເນາະ ຊິລົງໄປຍ່າງ. ກະຂອບມຸກຂອບໃຈເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນນັ້ນແຫຼະເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບມາຊົມມາເບິ່ງຄລິບຂອງບ່າວເອເນາະ ແລ້ວກະຄອຍຄອມເມັນບອກສອນກ່າວເຕືອນ ແລ້ວກະແນະນຳໄປທາງທີ່ດີຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຂອບມຸກຂອບໃຈເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ທີ່ຍັງເອັນດູ ແລ້ວກະຮັກແພງບ່າວເອເນາະ ບໍ່ຖິ້ມບໍ່ປະກັບ FC ທຸກຄົນຫັ້ນນະເນາະ. <coughs> ວັນທີ 30 ແລ້ວເນາະ ເພາະວ່າເຮືອນບ່າວເອກະໄດ້ແລ້ວໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງຊ້ຳເນາະ ເພາະວ່າຄົນຢູ່ເຮືອນກະເປັນບຸນໆຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວ່າຊິໃຫ້ເອື້ອຍຖ່າຍຄລິບໃຫ້ເບິ່ງ ກະບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຊ້ຳເນາະ. ເຮັດບຸນ 100 ວັນນຳພໍ່ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ບ່າວເອມານີ້ຝັນເຫັນພໍ່ເທື່ອໜຶ່ງເນາະ ເພິ່ນວ່າຄືບໍ່ເມືອ ຄືບໍ່ຢູ່ເຮັດວຽກຊ່ອຍແມ່ ເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນມານຳຢູ່ ບ່າວເອຢູ່ກຸງເທບ ເຂົ້າຝັນ. <coughs> ບ່າວເອວ່າ ມາຫຼິ້ນຊື່ໆ ກໍຊິກັບຢູ່ດອກ ບໍ່ໄດ້ມາເລີຍ. ອໍ ເພິ່ນກໍວ່າ ບໍ່ເຫັນໜ້າເລີຍພີ່ນ້ອງ ເຫັນແຕ່ໂຕໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ເພິ່ນເວົ້າ. ບ່າວເອມາກໍບໍ່ໄດ້ເຄາະເພິ່ນເນາະ ມີແຕ່ແມ່ຜູກແຂນໃຫ້ ແລ້ວກໍຂຶ້ນລົດມາເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ວານນີ້ກໍໄດ້ໂທຫາແມ່ຢູ່ເນາະ ຍັງມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ໂທ ຢ່າມັນ ເພິ່ນຍັງຄາວຽກຢູ່. <coughs> ໄປພີ່ນ້ອງ ດຽວບ່າວເອຂໍຕົວອາບນ້ຳອາບໃນ ແລ້ວກໍຊິພັກຜ່ອນໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ປະມານ 2 ທຸ່ມພີ່ນ້ອງ. ພີ່ໄຊບອກ 2 ທຸ່ມ ຫຼືວ່າທາງເອີ້ນ 2 ທຸ່ມ ຫຼືວ່າບ້ານບ່າວເອເອີ້ນ 8 ໂມງເນາະ ຊິໄປຕາວັນແດງ. ຜູ້ໃດຢູ່ແຖວຕາວັນແດງກະທັກທາຍກັນໄດ້ພີ່ນ້ອງ. <laughs> ໄປ ຄລິບນີ້ໄວ້ຈະຂໍຈົບໄປພຽງສ່ຳນີ້ເດີ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ແລ້ວກໍເບິ່ງໂຄສະນາບ່າວເອເນາະພີ່ນ້ອງ ເພື່ອເປັນການສະໜັບສະໜູນ ຫຼືວ່າໃຜຢາກຊັບພອດອີກທາງໜຶ່ງກໍກົດຊຸບເປີແຕັງມາກໍໄດ້ເນາະ. ພົບກັນ EP ໜ້າພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ. ຂອບມຸກຂອບໃຈເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງເດີ. ບາຍບາຍ.